วิธีการเตรียมไฟล์ Feature Product Image สำหรับขายบน Etsy นะครับ โอเค ให้เราทำการเปิดลิงก์ Canva Template ขึ้นมานะครับ ใต้วิดีโอนี้นะครับ โอเค เมื่อเราเปิดลิงก์ Canva Template ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมมีรูปแบบของ Frame TV Art Mockup ให้นะครับ ซึ่งเราจะนำไปทำเป็นรูป Feature Product Image นะครับ โอเค เมื่อเราเปิดลิงก์ Canva Template ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปทำการอัปโหลดไฟล์ ที วี Art ของเราขึ้นมาไว้บน Canva นะครับ โอเค ลากไฟล์ ที วี Art ของเราขึ้นมาไว้บน Canva เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลากไฟล์ ที วี Art ของเรามาใส่ใน Mockup นะครับ ใส่ทุกรูปเลยนะครับ โอเคสำหรับรูปแรกนะครับ เราจะใส่ข้อความว่า Frame TV Art แล้วก็ชื่อร้านของเราเข้าไปนะครับ มาที่ Text นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Heading ปรับขนาดของ Heading ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ตามที่เราต้องการนะครับ ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ โอเค ปรับขนาดให้เหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Duplicate นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการใส่ชื่อร้านของเราเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่แชร์นะครับ คลิกดาวน์โหลด เปลี่ยน file type เป็น เจ พี จี ก็พอนะครับ คลิกดาวน์โหลด เก็บไฟล์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาไว้โฟลเดอร์เดียวกันกับรูปภาพนะครับ มาดูโฟลเดอร์ที่ผมได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Feature Product Image สำหรับขายบน Etsy แล้วนะครับ สำหรับรูปอื่นๆเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำการอัปโหลดไฟล์ ที วี Art ของเราขึ้นมาไว้บน Canva นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการลากรูป ที วี Art มาใส่ไว้ใน Mockup นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ภาพ Feature Product Image สำหรับรูปใหม่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มวิดีโอในรายการสินค้าของเราบน Etsy ด้วยนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกของ Canva นะครับ เสร็จแล้วค้นหาคำว่าวิดีโอนะครับ เลือกวิดีโอคอนลิกขนาด แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกรูปแบบของเทมเพลตวิดีโอที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมจะเลือกรูปแบบเทมเพลตนี้เลยนะครับ คลิกที่ Customize this template นะครับ ทำการแก้ไขข้อความให้มันเป็นข้อความของเรานะครับ ใส่ชื่อร้านของเราเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอัปโหลดภาพ Featured Product Image ของเราขึ้นมานะครับ โอเค ผมจะใช้ สาม รูปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลากรูปของเรามาใส่ไว้ในเทมเพลตนะครับ ลองคลิกเล่นดูนะครับ ปรับความยาวของวิดีโอสัก ห้า วินาทีนะครับ เสร็จแล้วทำการเปลี่ยนชื่อของวิดีโอใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่แชร์แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลด โอเค ผมเพิ่มวิดีโอไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับรูปภาพเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะได้รูปภาพ Feature Image นะครับ แล้วก็ภาพวิดีโอสำหรับในการลงขายสินค้าบน Etsy แล้วนะครับ